รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอเช่นเคยที่ช่อง เก้า MCOT เอช ดี แห่งนี้นะครับ เวลาประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบนาที และวันนี้ก็เป็นคิวของโรงพยาบาลสุขุมวิทในการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์ทำให้มีอุปกรณ์การแพทย์ใหม่ๆ ทันสมัยแล้วก็ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเห็นผลครับ นี่เองคือเหตุผลสำคัญที่โรงพยาบาลสุขุมวิทจำเป็นต้องนำเข้า ไฮเทคนะครับอุปกรณ์การแพทย์ทั้งหลายแหละเพื่อที่จะมาใช้ทั้งในแผนกทั่วๆไปแผนกอื่นๆโรคนั้นโรคนี้แต่ว่าที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังมีการขยายตัวเพราะว่าสิ่งที่นำมา ใช้ดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยที่เขามีปัญหาในเกี่ยวกับเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นประสาทได้รับความเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะฟื้นคืนสภาพได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับนี่เห็นผลอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามจากคุณหมอปัณณวิชญ์ วงศ์วิวัฒนานนท์เป็นท่านแรกก่อนเลยครับ
สำหรับคำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับความหมายตามอาการของโรคนี่ก็คือเรื่องของการอ่อนแรง หรือการที่การเคลื่อนไหวของร่างกายเราเนี่ยไม่มีแรงทั้งแขนทั้งขานะครับซึ่งในโรคบางโรคก็จะเป็นอาการอ่อนแรงครึ่งซีกก็คือแขนขาข้างหนึ่งนะบางโรคก็จะเป็นอาการอ่อนแรงของครึ่งท่อนนะครับการดำเนินของโรคตามความรู้เก่าๆนะครับที่เราเคยมีอยู่เนี่ยก็คือมันจะทำให้เกิดมีการฟื้นตัวในระยะแรก สามถึงหก เดือนแรกหรือ หกถึงสิบสอง เดือนแล้วแต่โรคนะครับว่ามีระยะการฟื้นตัวที่ค่อนข้างเป็นไปโดยธรรมชาติว่าได้อยู่แค่ไหนแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการฟื้นตัวในกรณีที่เป็นมากๆนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยละแล้วทำให้กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยพลาดโอกาสในการที่จะฟื้นคืนซึ่งไม่เหมือนกับสมัยนี้แล้วครับต้องบอกว่าความรู้ในปัจจุบันนี้นะครับ มันมีความรู้อันใหม่นะครับที่เราพูดถึงกันนะในเรื่องราวของการฟื้นตัวซึ่งความรู้นี้เนี่ยได้รับการรองรับจากการที่มีการผ่าตัดแล้วก็ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในไขสันหลังนะครับแล้วทำให้เกิดมีการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้จากตรงนั้นเนี่ยเป็นที่มาของการที่ไปฝึกเดินหุ่นยนต์ฝึกเดินที่เรามีอยู่ณขณะนี้เป็นหุ่นยนต์รุ่นใหม่ต้องบอกว่ารุ่นใหม่เลยนะครับเพราะว่าถ้าพูดกันตามภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าเป็น wearable exoskeleton นะครับหมายถึงว่าเป็นหุ่นยนต์ฝึกเดินที่สวมใส่นะครับสวมใส่เพื่อใช้ในการเดินไปตามพื้น การเดินไปตามพื้นจริงสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสรีระการเคลื่อนไหวของร่างกายที่มีการบิดของข้อสะโพกมีการ ทิ้วหรือเกิดมีการเอียงของตัวไปข้างด้านหน้านะครับแล้วก็มีการ เอียงของตัวสะโพกเชิงกรานนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติจากการฝึกเดินบนพื้นนะซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับหุ่นยนต์ใหม่ตัวนี้ ปัจจุบันนี้ความรู้ใหม่ๆที่มีมาวิธีการใหม่ๆที่มีการรักษากันตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์แล้วนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้คนไข้ กลุ่มนี้มีพัฒนามีการฟื้นคืนของร่างกายเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมได้ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของโรค นะครับต้องบอกกันอย่างนี้เลยว่า เราสามารถที่จะทำการฟื้นคืน นะให้สามารถที่จะมีการเคลื่อนไหวมีการฟื้นคืนของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยได้ดีกว่าเดิมด้วยเครื่องมือวิธีการใหม่ๆที่เรามีอยู่ณขณะนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ
เทคโนโลยีต่างๆรวมทั้งวิธีการดูแลแบบองค์รวมของโรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยให้ผลอย่างไร พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองนะครับซึ่งก็ได้เรียนเอาไว้แล้วว่าจะเป็นช่วงที่ผู้มารับบริการฟื้นฟูทางศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ย เขามีประสบการณ์ตรงนี้ยังไงเนี่ยนะครับท่านแรกคือคุณวรพรก็จะมา ถ่ายทอดให้ฟังเพราะว่าเคยรับบาดเจ็บที่ไขสันหลังแล้วก็อ่อนแรงทำให้ขาอ่อนแรงก้าวเดินไม่ดีเลยก็ไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังว่าจะเป็นไงแล้วยังมีคนที่สองต่อไปเดี๋ยวจะมาเรียนให้ทราบครับ
เมื่อสองปีก่อนมาโรงพยาบาลสุขุมวิทเพื่อจะทำ คลื่นแม่เหล็กคือ ที เอ็ม เอส เพื่อที่จะกระตุ้นระบบประสาทให้ให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ก็เลย เริ่มมาใช้บริการกับโรงพยาบาลสุขุมวิทพูดถึงหุ่นยนต์นะคะ เดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ก็คือ เขาจะช่วยวัดว่ากล้ามเนื้อของเราหรือว่าแรงของเราดีขึ้นขนาดไหน เขาจะรู้เลยว่าเรามี มีแรงมากประมาณไหน เพื่อที่จะฝึกต่อไปได้ยังไง หุ่นยนต์เนี่ยจะช่วยให้กายภาพได้เขาเรียกว่าละเอียดอ่อนขึ้นกว่านักกายภาพอะค่ะ สมมุตินักกายภาพบอกให้เราทำสิบทีใช่ไหมคะ แต่หุ่นยนต์เนี่ยเขาจะรู้ประสิทธิภาพเราว่าเรามีแรงได้ขนาดไหน เขาจะวัดได้ละเอียดค่อนข้างดีค่ะ หลังจากเดินหุ่นยนต์ไปแล้วก็ พอกลับไปที่บ้านเนี่ย คือปัญหาคือ ถ้าเป็นนักกายภาพปกติจะล้าเวลาอยู่บ้าน เสร็จการกายภาพกลับไปก็จะล้า แต่ว่าพอหุ่นยนต์เนี่ยเขาไม่ทำให้เราล้าแล้ว แล้วเรากลับไปมีแรงมากขึ้น เรื่อยๆค่ะ หลังจากฝึกหุ่นยนต์
คือตอนแรกเรามารักษากับอาจารย์ปานวิทย์นะคะ จะเป็นการรักษา อยากรู้ว่าเราอ่ะเป็นเส้นประสาทขาดอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า แล้วเราก็เชื่อว่าอาจารย์จะเป็นคนที่สามารถตอบเราได้ ครั้งแรกที่เราประทับใจคืออาจารย์ใช้ ที เอ็ม เอส พี เอ็ม เอส เนี่ยทำกระตุ้น และอาจารย์บอกว่าให้เราตอบตามความรู้สึกว่าเรารู้ไหม เราตอบอาจารย์ว่ามันเหมือนมีฟ้าผ่าเปี้ยงลงไปที่ปลายเท้า ซึ่งอาจารย์ตอบคำหนึ่งมันคือคำที่เปลี่ยนความคิดเราแล้วมันเหมือนไฟแสงสว่างนะคะ อาจารย์บอกว่าถ้าหนูรู้สึกแบบนี้ หนูไม่ได้เป็นเส้นประสาทขาดอย่างสมบูรณ์นะ หนูมีโอกาสกลับมาเดินได้ จากนั้นมาเราก็เลยแบบเฮ้ย ถ้าฉันกลับมาเดินได้ สิ่งหนึ่งที่ฉันต้องทำคือฉันต้องกายภาพมากขึ้นมากขึ้น ตอนแรกที่เรามาฝึกเดินด้วยหุ่นยนต์นะคะ เราเราเราก็ยังไม่เป็นทีมเดียวกับหุ่นยนต์เราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ใช่ แต่เราไปเปรียบเทียบกับการที่เราเดิน ทุกครั้งที่ผ่านมาเป็นการยักแล้วก็วาง ยักแล้วก็วาง แต่หุ่นยนต์สิ่งที่เขาทำได้คือยก แล้วก็สามารถ ดูน้ำหนักเราได้ว่าเรายกขามากไหมถ่วงน้ำหนักมากไหมวางน้ำหนักได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่พิเศษสุดอะค่ะ พอเรามาฝึกเดินมากขึ้น ครั้งที่สองเราเริ่มเป็นหนึ่งเดียวกับเขา ตัวหุ่นยนต์และเราเป็นหนึ่งเดียวกัน และก็ผู้ที่ไกด์อยู่ข้างหลัง ถ้ามันเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ มันเหมือนเดินอยู่บนสวรรค์ เดินอยู่บนท้องฟ้า มันเบามากค่ะ มันอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อหุ่นยนต์หนักตั้ง ยี่สิบ กว่ากิโล แล้วเราก้าวอย่างเงี้ย ก้าวแบบ smooth มาก เบามาก ก็เลยคิดว่านี่คือมหัศจรรย์จริงๆ
ท่านผู้ชมที่ติดตามเนื้อหาของโรงพยาบาลสุขุมวิทในวันนี้แล้วอาจจะนำไปถ่ายทอดให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อาจจะเผชิญภาวะความเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนอย่างสองท่านที่มาให้ข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็สามารถให้กำลังใจและก็ชี้ทางได้ว่าโอกาสที่จะ ฟื้นฟูมันมี แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมแน่ไม่เหมือนกับเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยก็ฝากเอาไว้นะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วก็โรงพยาบาลสุขุมวิทจะนำเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์อย่างนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไป วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ